Witchery เก้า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  สวัสดีค่ะ ไพ่กำลังบอกให้คุณชำระพลังงานลบด้วยการ grounding กับผืนธรณี เพื่อให้สปิริตฟื้นฟูจิตวิญญาณของคุณ โดยเฉพาะคุณบางคนที่เป็น empath ซึ่งซึมซับพลังงานลบรอบตัวได้ง่าย หากคุณมีสัญญาณของความเศร้ากังวลและหมดเรี่ยวแรง นี่คือสิ่งที่กำลังเตือนให้คุณล้างพลังงานโดยเร็ว บางอย่างต้องการเตือนให้คุณนำพาแสงสว่างและความรักเข้ามาสู่หัวใจ มองโลกในแง่ดีมากกว่าเดิม พูดถึงสิ่งดีๆกับตัวเองทุกๆวัน รวมถึงชื่นชมคนอื่นด้วยใจที่เปิดกว้าง เปิดใจมองโลกด้วยมุมมองที่สดชื่นเหมือนเด็กน้อยอีกครั้งหนึ่ง เพื่อยกระดับคลื่นความถี่ของตัวคุณเอง เรียนรู้ที่จะเปิดรับความงามเข้ามาในชีวิต สิ่งที่สำคัญคือความรู้สึกที่คุณมีต่อตัวเอง ซึ่งไม่เกี่ยวว่าคุณจะดูเป็นแบบไหน หรือใครจะมองคุณยังไงนั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญ ในความเป็นจริงนั้นไม่มีใครสนใจคนอื่นๆมากไปกว่าตัวเอง ขอให้คุณมั่นใจว่าคุณสามารถเป็นเจ้าของสิ่งสวยงามต่างๆ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับอะไรก็ตามที่คุณอาจเคยคิดว่าเอื้อมไม่ถึง ไพ่กำลังเตือนให้คุณมีสติและระวังผลของการกระทำและคำพูดของตัวคุณเอง สิ่งที่คุณรู้สึกต่อตัวเองและคนอื่น หากคุณใจร้ายกับใครบางคนหรือมุ่งร้าย อยากทำให้คนอื่นเจ็บปวด นั่นคือสัญญาณเตือนว่าคุณกำลังมีปัญหากับการเห็นคุณค่าในตัวเอง หรือรู้สึกอับอายบางอย่างอยู่ในใจเบื้องลึก คนที่มีปัญหาคือคุณเองและคุณควรแก้ไขให้ถูกจุด